ทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนาน,นะคะวันนี้เราจะพามาปลูกมันนะคะแต่ว่าปลูกมันนี่ไม่ได้จ้างคนงานแต่ว่าเราจะมีรถคูบูต้ามานะคะแต่ว่ามันเป็นเครื่องปลูกมันยกสองหลงนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูพ่อพ้อมอ่ยังที่จะปลูกมันสามคนพ่อแม่ลูกน่าจะลองลองดูมันจะเปลี่ยนไหมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันพัดค<ล>้าพัดครับ,รบเรามาจะดูกันนะคะทุกคนวันจะเป็นยังไงอ่ะโอเคทุกคนสามคนพ่อแม่ลูกจะรอดไหมวันเนี้ย ต้นมันถึงแล้วนะครับมาแล้วนะครับพูนพูนก่อนจะไปปลูกเราก็เอาต้นมันใส่ก่อนนะครับทุกคนเออเนี่ยแบกไปเลยสิคะเหมือนจะเป็นลูกผู้ชายเหรอตอนนี้นะพอใช่เหมือนจะเป็นลูกผู้ชายเลย ทุนที่วางต้นมันก็กว้างดีจนไม่ต um yeah, ้องกลับมาเติมบ like. ่อยวูดีดีชอบชอบสบายสบายสบายอย่าลูกจักลงมาช่วยลูกแบกอยู่เดีอยนี้วูน่ารักน่ารักเพราะใครนะใส่ปุ๋ยสิครับรออะไรอันนี้ก็เปิดนะอู้พอก็นั่งชิวเชีวสบายสบายอีกเลี้ยวไม่มาช่วยลุยละอันนี้ก็เทปจะไม่เทปหญิงเราดินะจะเป็นผู้ชายคนหนึ่งเราดิพ่อโยน nó mới biến lên lại. mà, nó biến mà. ngon đúng không? à, nó ngon không? ngon วันนี้ก็มาปลูกมันกับพอกับแม่นะคะทุกคนยิโบไฮอู้หูม่ต้องเดินปลูกแล้วนั่งบนรถปลูกดีจุนเว้ยอันนี้เครื่องอะไรนี่โอ้ CP สองร้อยเอฟอู A ้หูของคูปุตานั่นเองดีมากๆเลยทุกคนอันนี้ไม่ได้อวยคือแบบตะกอนกเดินปนลูกเนาะกกลมเสียบกกลมเสียบแต่ตัวนี้ไม่ได้กลมหรือจ้ารถคันนี้นี่ยิโบเลยทุกคนเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมนั่งนั่งขยโยดเอาโยดเอาโยเอาคือเป็น CP 2 0 0 f เนาะทุกคนมันเป็นเครื่องปลูกมันของคูปุต้าเราั่นเอง เครื่องตัวนี้เนะมันก็มีทีอย่างเมืนกันดนยกลงสงลงแล้วก็วันปุ้ยไปพรมแล้วก็ตัดถอนมันแล้วก็ปูเพราะว้ทุกคนมันสะดวกสบายลกมาเลยเด็มันปะหยัดพลังงานเราจีบบอกให้ปกติอ่ะต้องต้องต้องจ้างคนไม่ยกกล่วงให้พรมแล้วก็ต่างคนหวานปุ้ยพรมแต่อันนี้ทุกคนเครื่องตัวนี้อ่ะมันทํามาแบบแบบรวดเดียวดูสบายเองแล้วก็ไปยัดเงินเองแบบเซฟเงินในกระเป๋าเองมากๆเลยแล้วเครื่องตัวนี้อ่ะนั่นจีบบอกมันทําได้ประมาณ ยี่สิบไร่ต่อวันประยักระยักระยักชดบ,บชอบครูตาออกเครื่องมือการเกษตรมาแบบทาให้ชาวเกษกตรกรน่ะแบบอู้สะดวกสบายลงมาเลยชอบอย่างรนแรงเห็นไหมเห็นปุยไหมหยอดปิ้งปิ้ตุงตงต้งโอ้ยชอบชอบชอบอู้สะดวกสบายสาหรับนั่งขี้เกียจแล้วตอนนี้ก็อู้ยิ่ทให้ขี้เกียจเลยมีเครื่องตัวนี้อู้ช่วยช่วยนั่งได้หลายอัโปจะได้ไม่ต้องเหยีกนั่งตึงเท้าทุกวันทุกวันมีเครื่องตัวนี้โอ้กอกแปดโมงก็ได้แล้วม่ตรงตืนตีหานเลยชอบ านยกหลงตัวนี้เนาะทุกคนมันมีความกว้างของหลงอะสูงสุดถึงหนึ่งรอยเจ็ดเซนติเมตรอู้ทุกคนดีจนเว้แล้วก็ลูกดินอะแบบคมกว้างอะตรงกลางอะทําให้ได้สามสิบเซนอู้ทุกคนมันโชบชอบเลยทุกคนทำไมมันสะดวกสบายแบบนี้ยกหลงก็ตร้งตรงแตเกิดวันไหนเพาะไม่เมาก็ยกหลงตรงแต่ถ้าเกิดวันไหนเพาะเมาก็ยั้งชิดนิดนึงเนี่ยเองก็ยิบเลยเองก็สอดใส่ยิบสอดใส่ยิบสอดใส่ ไก่มดแล้วกระสอดใส่อู้ทุกคนมันสบายจนวัยนังยีบงให้เนี่ยแล้วมันกระตัดให้เท่าๆกันเฉลี่ยแบบเท่าๆกันมีสิบห้าเซนติเมตรอู้ทุกคนมันดีจนเด็กนั่งยีบงถ้าเกิดว่าตัดใช่ไหมถ้าเกิดเอ็งปูแบบคนเนาะคนหลายๆคนเอ็งก็ตัดเป็นกองเป็นกองแล้วเอ็งก็ไปเดินยีบโอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยแต่เอาวันนี้นั่งยี่ช่วยเลยเกิดยิบสอดใส่ยิบสอดใส่เครื่องมันก็ะปูให้อู้ดีจนรู้สบาย เห็นไหมปลูกม,มาแล้วมันเอียงนิดหนึ่งไม่ใช่ว่าเป็นนี่นะเขาปั๊บแค่บอกว่าไม่แมันเกินสิบห้าองศาดาแล้วความลุกในการปลูกอ่ะมันได้ปั๊บได้หนึ่งลอยแล้วก็ลอยสามสิบมิลลิเมตรอู้ทุกคนมันสะดวกสบายอย่างรุ่แรงแเรวเลี้ยระยะการปลูกอ่ะมันปั๊บได้เสียดับหาลอยหกลอยเจ็้ยอยแปดลอยมิลลิเมตรเลี้ยแต่เองจะปับ๊บเลี้วแต่แล้วแต่เองชอบเองชอบอันไหนเองก็ปั๊บอันนั้นอู้ชอบชอบ,ชอบทุกคนมันสะดวกสบายลุงนักคูปตามใงไหวยิงอันเนี่ยทอบอย่างรุ่มแรงลู ตั้งใจปูพอปูกเสร็เดียวแม่จะได้อย่างงูยางอู้ชอบชอบเเป็นเด็กดีวันนี้ตั้งใจช่วยแม่ทํางานทํามาหากินจะได้ไปกินได้อย่างต้นเย็นไม่ใช่อะไรเด้มันปลูกเสร็จแป๊บเดียวแค่สองยี่โมงสามไหลเจ็บไปหากินอะไอย่างโต๊อเลยชอบของโปรดอันนี้ก็คือลูกยางนอนแบบช่วยแบบว่าไม่ให้มันตาดมันแตกน่ะมันทะนุถนอมตานะออหนไหม เห็นไหมอุ้ยลงรักไหนไว้หล่ะอันนี้ก็เสียบปุ้งปิ้งปิ้งโอ้ยนั่นล่าสุดไอ้ที่มันว่างๆไม่แฉอะไรดิใส่ต้นมันไม่ทันไม่แฉอะไรดุมีฮาร์ตตุนมันมาหน่อยนิดเดียวหนูมองว่างโอ้เหมือนติดไรโดอกอันนี้อันนี้มันไม่ใช่พอตัวเครื่องดึ๊กมันเป็นเพรามัวแต่ขี้มูอไงเพราขี้มูอแล้วก็ยื่นใส่ต้นมันมันก็เลยว่างดูดูให้ภาพให้ภาพมันโบกๆจะทันหรือเปล่านเป็นยังไงเอยสบายจริงๆน้องชม วัวปกตินั่งกับพุกคขี้เกียจ์โน่อยู่แล้วแต่พอทำอ่ำได้เครื拜拜ีมาอู้สบายนั่งรับจ้างเดี๋ยวหลายเลยทำคนพ่อแม่ลูกเงินเก็บใส่กระเป๋าสิบป่วยเอ้ยคุ้มค่าคุ้มค่าน้ำมันอยู่ตรงเตียงเลยงานคนกับมาตรงเตียงเอ้ยหอบดูลองดูลองอุ้ยดูดูงามจนเว้ยโอ้ยยกลองงามอยู่เดินฮึชอบชอบชอบตรงนี้ก็เป็นช่องปุ๋ยออกอะทุกคนดูอ่ะดีจนอะรู้ไม่ต้องเดินหวานได้หลายโลกเห็นไหม แขังยกเขีงเอาใส่ถังแล้วก็ให้เครื่องทำนาที่เทนเราจากที่เราจะหวานเป็นเครื่องหวานเทนอสบายทุกคนทุกคนนั่งมีอะไรให้ดูดูดค่อยดูดูค่อยดูดูอู้ทุกคนอันนี้คือคนชีเมายกตรงดูดิกี่บอก โอ้มีนาเวะมาดูดารานีว่าเป็นยังไงอ้มาชมผลงานใช่ไหมล่ะหน้าตะดวกในป้ายอย่าลืมไปที่เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวลูกยิ้มให้ตัวเองเดี๋ยว่าเป็นยังไงพอเป็นยังไงดีแล้วเนาะอยากได้ไหมอยากได้เขาตั้งเลยวะโอทำไงจะมีแม่เป็นยังไงแบบคือทุนมันทุนแรงทุนแรงค่าใช้ใจ่าาใจเนี่ยแถมยังไม่ต้องไม่ต้องง้อลูกด้วยอ้าวมาทำสองคนได้เลย โอ้อันนี้มันเป็นผานแบบยกสองล่องนะคะทุกคนมันเป็นอ่าซีพีสองร้อยเอฟของเราต่างเราหนึ่้อยแค่ล่องเดียวเพราะว่าเราสองคนเราไม่มีลูกช่วยเนาะตัดออกจากกองมาลยูกไปเหรอะกจากกองมาลกเลยอันนี้ถ้าเกิดว่าแบบตัวนี้น่ะมันปลูกได้ยี่สิบไร่ต่อวันถ้าเกิดปลูกกันสามคนน่าจะได้เร็วกว่าเนาะมันอยู่กับคนครับแหละตอนนี้ แส,สดงว่าพอขับชายแค่ไม่น่ปุลนิดเดียวนี่มันมันอยู่กับพื้นที่ที่แตง่งแหว้อ๋อนี่คือแบบสวยมากทุกคนถ้าลองแตง่งถ้าลองลงพันสามไปก็มันจะได้เร็วกว่านี้แล้วก็สวยกว่านี้อ๋อนี่ทุกคนพอแล้วปลูกเส้นมันจะเป็นแถวตรงตรงแบบนี้เ่ยปังมากๆเลยทุกคนมันดีอ่ะดูดีดูด,ดีเห็นไหมเห็นไหมเวาาม้นระยะแบบดีมากเลยมันก็จะเป็นแบบเอียงสิบหาองศานะคะทุกคนแบบดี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 ทุกคน,แบบกคนชอบชอบชอบ,ชอ,บอันเนี้ยชอบอย่างรุนแรงเลย นะ้วถามแม่ก็พอที่พ่อเป็นไงชอบไหมโอเคเป็นไงล่องก็ชอบไหมล่องก็สวยเนาะล่องก็สวยเพียงแต่ว่าคนขับไม่สวยอ๋อคนขับนี่โถคนขับัวนยูบใครคนขับไม่โรแล้วมันประหยัดแรงงานด้วยประหยัดแรงงานือแบบประหยัดเงินด้วยถึงครับประหยัดทั้งแรงงานคนประหยัดทั้งตังเพราะว่ามันไม่หลายรอบพอมันยกล่องแล้วมันบุกไปด้วยในตัวแล้วมันก็เป็นสองล่องนะแม่เนาะใช่แล้วสองล่องได้เร็วเรื่องตอนนี้คือเรา เพิ่งลองมันแรกเนาะเพิ่งลองมันแรกถ้าเราได้คัดต้นมันคัดายออกนี่คัดโคนออกให้มันได้แบบเปมะเป๊ะแล้วเราก็มาปลูกใช่เลเราก็ดินดินของเราให้ได้พ่อมนี่พ่อมาได้เตรียมดินตรงที่ว่าไม่ได้ทําให้ดินมันล้วนซุยไวคอยไงพ่อเพิ่งมาไถเหมือนเหมือนฮักคอเลยไงนั่นแหละนั่นเนี่ยสามไร่ะปกติปลูกกี่ชั่วโมงถ้าปกติก็ปลูกทั้งวันทั้งวันตอนนี้ อันนี้แป๊บเดียวแป๊บเดียวจะ<ส>เสร,ร็จแล้วทุกคนดูดูดูแล้วก็ลองสวยมากๆเลยมันก็สวยิดปกติคนยกกับยกเคแบบนี้มันคือการเค้มันกันหลยมันก็มียิกมีโงบ,บังมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติแต่ว่านี่เห็นไหมปนปูมันก็จะเอียงสิบห้าองศาทุกคนคือแบบดีดีชอบชอบชอบทุกคนนะคะคลิปนี้นะคะฝากไว้เท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายว่าไงเบนทาร์เราอย่าลืมกดติดตามช่องเบนทาร์เราด้วยนะคะ Bái bai mẹ bye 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 bye